I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาสักพักใจนะ เพราะว่า ไม่มีเอ่อไม่มีคลิปจะลงนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็รู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ก็เลยไม่อยากลงนะ อยากให้คนดูเนี่ยได้รับประโยชน์เต็มที่นะครับ โอเค เราอ้างเสร็จละ เกมนี้ก็มาเล่นเอรันดอร์ในตัวหลักเลยนะครับ ก็เป็น skin ใหม่ด้วยนะ ก็สวยนะครับ skin นี้ เวลาเล่นเอรันดอร์เนี่ยผมก็จะฟาร์มจบ orb นะครับ แล้วก็จะอัพหนึ่งมาฟาร์มนะ ส่วน rune ที่ผมใช้เนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานะครับ จะห้อยตีเร็วมาด้วยสองเม็ดนะ เอฟเฟกต์สวยอยู่เนี่ย ทำไมเลื่อนช้าจังเลย โอเคต้นเกมเราก็ไม่ต้องรีบอะไรมากนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปปกติเนาะ เกมนี้ก็เจอตัวเลนนะครับ ออกกันเวทปลอมด้วยแล้วกัน มาละ โอเค โชว์ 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 step step อะไรไม่รู้จะบอลนะครับ มาไปนะ กาลีจะมาป่วนนะครับ เฮ้ย ได้เนี่ย flicker นะครับ โอเค กาลี flicker ไปแล้วนะ ก็สามนาทีนะครับ สามนาทีประมาณสามนาที เอ่อ สักสิบเจ็ดวินะมั้ง flicker กาลีจะมาอีกรอบนะครับผม โอ้ ได้สุดจังเลย เล่นให้ป่าเจ็บได้ไหม สวยครับ โอเค อย่างนี้ก็สวยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปโฟกัสมังกรนะ ต้นเกมนะครับ หลังสี่นาทีเนี่ย เราค่อยโฟกัสคองก็ยังทันนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอลิสแหลมมาก ไม่รู้ว่าเราจะ อื้อหือ ทีเดียว สวยเพื่อน ตัวเลนกำลังวิ่งมานะครับ เออ โดนยกอีก เอ้า โดนหอก โอ้โห โดนหอกสลิม พลาดเลย อุ้ย เชี่ยแล้ว อุ้ย รอดด้วย โทษเลยครับ ช็อตนี้เราพลาดเองนะ หลบหอกสลิมไม่พ้นนะครับ เรื่องแค่นี้จริงๆก็หาลงหาลีแล้วนะ มันเสี่ยงเกินไปนะครับ เราไม่ค่อยมีเงินด้วย <coughs> ป่าสมัยนี้เนี่ย <laughs> เล่นยากนะครับ หาเงินยากมากนะ ถ้าเราเล่นไม่ดี timing ไม่สวยจริงเนี่ย เราก็จะจนนะครับ แบบนี้เลยนะ ช็อตเมื่อกี้เนี่ยผมควรได้คองเอ้ยได้กรนะ แต่ก็พลาดไปแบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นแก้มือใหม่นะ ไม่เป็นไรนะครับ โอ้จริงๆเอาของได้เลยนะเนี่ย โอเค เพื่อนเรายังไม่เอาเราก็ไม่ต้องรีบนะ โจมตีเพื่อน ยิงไป ได้โอเค มีคลิปมีอะไรเหลือเนี่ยก็พยายามฟาร์มให้หมดนะครับ wave เนี่ยก็ต้อง tag ด้วยนะ ถึงมันจะได้เงินไม่เยอะแต่ก่อนแต่ก็ต้อง tag นะครับ ตายมั้ยสวย จะสี่นาทีแล้วนะ ฟอร์เรนมา tag กลางนี้เราดักคันฟอร์เรนได้นะครับ โอเค ฟอร์เรนน่าจะอ้อมนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดักสูงเลยโอเค อย่างนี้ได้ป้อมแล้วนะ ผมจะช่วยเขาแค่นี้นะ เพราะว่าผมก็ต้องกลับไปฟาร์มเหมือนกันนะครับ เราบอกเพื่อนถอยเลยดีกว่า เฮ้ย คลิปเล็กเขาขึ้นเราก็ตัดเลยนะครับผม เล่นป่าสมัยนี้เนี่ย <laughs> เราไม่กะรวยนะ เรากะช่วยเพื่อนให้เต็มที่ที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะทำได้นะ แต่ patch หน้าเห็นบอกว่า buff buff ไอ้นี่นี่ว่าไอ้ไอ้ไอ้อะไรวะ ไอ้ดาบโซลิเวอร์นะครับ buff มาทำให้ป่าเนี่ยฟาร์มเร็วขึ้นนะก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นิดนึงนะ แต่ผมใจจริงผมอยากให้ buff ไอ้ดาบแดงอะกลับมาเหมือนเดิมนะ ดูดเลือดนะ ดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดอะไรก็ได้ แต่ว่า <laughs> อยากให้มีดูดเลือดห้อยมานะคอจะได้แบบกลับมาเก่งเหมือนเดิมเนาะ ปิดหลังให้ เนี่ยก็ไม่รอดนะ เลือดเหลือแค่นี้ เกมนี้เราอาจจะไม่ได้โชว์อะไรมือหวามากนะครับ แต่ผมก็จะลงนะ คลิปนี้เพราะไม่มีคลิปลง โอเค เราก็ได้ป้อมมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาก่อนด้วยเลยแล้วกัน เพื่อนเล่นอยู่นะ แต่ว่าเราน่าจะเอากรน่าจะคุ้มกว่านะครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ยังไม่ตายเหรอ เล่นได้ไหม มาอยู่ น่าจะแดนไปข้างบนนะครับ มาอยู่เพื่อน นี่นี่ช่วยยิง ช่วยยิง โอ้ยรอดปะเนี่ย <laughs> ไม่รอด เลนไหนไม่มีใครไปทำเนี่ยผมก็จะไปนะ จริงๆเจอตูเลนเนี่ยเราควรออกกันเวทนะครับหรือว่าออกไอ้ดาบชมพูอะนะเพราะว่าเวลาเจอตูเลนตัวตัวจะได้สู้ได้นะ เพื่อนกลางๆไหวไหมน่าจะไหวนะครับเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะ ทำร่างเว็บนี้แล้วเราก็ขึ้นไปฟาร์มบูของเราต่อดีกว่านะครับ โอเค เราจะได้ไปเอาของด้วยเนาะ งั้นเราเริ่มตามเพื่อนทันแล้วนะ โลกิวาง skill ไม่สวยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรารอช่วยโลกิเคลียร์ก่อนนะ โอเค เยอะ สวยครับ โอ้โห ถอยก่อนไหมเพื่อน สลิมไม่กลัวเราเลย เราต้องถอยนะ เข้ามาน่าจะสามตัว น่าจะเอาของอยู่นะครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ ลมเราก็เพิ่งตายไปด้วย เดี๋ยวลองยิงก่อน โอเคได้แค่นี้บนไม่มีใครกันอีก ลืมดูไปเลยฮะ ทันปะเนี่ย สลิมเวลสิบ เงินห้าพันสาม สู้ได้ปะเนี่ยอืมอืมอืม สลิมเนี่ยพอจะสู้ได้อยู่นะครับถ้าเขาติด ulti ถ้าเขาติด combo เราอะนะ แต่เราต้องไปเคลียร์กลางก่อนนะครับเผื่อจะได้ตรงกลางช็อตนี้ สลิมได้ฟาร์มเนี้ยอันตรายนะครับแต่ว่า late game ยังไงอย่างเราก็น่าจะสู้สลิมได้เนาะ ก็เลยมั่นใจนะครับ ของได้ไหม สลิมน่าจะอยู่ข้างบนนะ ระวังด้วย ผมว่าสลิมอยู่แน่เลย ขอไปเช็คก่อนเพื่อความแน่ใจ โอเค พานิชห้ามพลาดนะครับเหมือนต้นเกมห้ามพลาดเด็ดขาด <laughs> โอเคเหมือนคาเฟนี่เขาจะเอา buff red เราไปแล้วนะแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ให้เพื่อนไปนะถ้าเพื่อนอยากจะเอาอะไรก็ให้เพื่อนไปนะครับ เราเป็นฮีโร่ต้นเกมนะเรามาทำต้นเกมมาเอาป้อมเอา buff ก็พอแล้วนะครับ จังหวะนี้จะได้หนึ่งหนึ่งกับตูเลนแต่ตูเลนมีแตก ไม่ค่อยอยากเล่นกับตูเลนตอนมีแตกเลยนะครับแรงนะ เราไม่มีการเวทด้วย เว้ย แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็ได้เสียได้เสีย เฮ้ยมันมีใครมาไม่น่าจะมี เมื่อกี้ตัวเลนเหมือนของยังไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ มาชุดเดียวเราไม่ตายเรายิงส่วนตายนะ จังหวะนี้แอบตีกลางแบบเนียนๆได้ปะวะ น่าจะได้ เฮ้ยไม่น่าได้ละ เยอะ โอ้ยโดนไหมโดนไหม อุ้ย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  โอ้โหตายเพราะอลิส <laughs> โอเคเมื่อกี้ก็เป็นการตายที่ ที่น่าอนาถที่สุดนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย carry เนี่ยเขาจะตัดป่าเราเสมอนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องไปโทษเขานะเพราะว่า เขาก็เป็น carry นะครับให้เขาแบกดีกว่านะเราแบก late game เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยอยู่แล้วนะครับเฮ้ยเหมือนสลิม จะวิ่งลัดมาทางนี้หรือเปล่าเราไม่มี ulti ด้วยดิ ไม่น่าจะวิ่งมานะเขาน่าจะไปช่วยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนสลิมไปนะเราต้องรับบนนะครับ สลิมไม่น่าเข้าตรงๆนะเราน่าจะ ไปซ้อนเพื่อนทัน โอเคมันจะไม่มีไฟเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำเวฟขึ้นไปนะครับ สิ่งที่เราควรทำตอนนี้ในฐานะ jungle นั้นก็คือ support เพื่อนนะ อ้าวเพื่อนตายหมด หลบก่อน ป้อมบนเหมือนจะได้นะ อุ้ยเข้ามาเต็มเลยวะ ยิงยิงยิง เคลียร์กลางหน่อยเพื่อน โอเค อันนี้ที่ผมกล้าเปิดเนี่ยก็เพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยโผล่กลางนะครับแล้วตัวเลนก็เลือดค่อนข้างน้อยด้วยนะ เมื่อกี้นี้ โอเคเราได้ละสวยนะครับ หยานตอนนี้เก่งนะครับเราก็หวังพึ่งหยานพึ่งเพื่อนไปเนาะ เวลาเล่นเนี่ยก็ต้องเป็นทีมนิดนึงนะครับช่วงนี้ป่ามัน ถ้าไม่เก่งจริงเนี่ยก็แบกลำบากนะผมเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้เล่นอะไรเก่งมากมายนะเป็นปกตินะครับ <sighs> แต่ว่าเลสเนี่ยก็อยากจะได้บ้างเหมือนกันนะ <laughs> ยังยังไม่ได้จับเลสเลยอะเศร้า ปล่อยคลองไว้ตรงกลางดีกว่า ขึ้นเป็นเกาะเกิดแล้วกันนะครับเราออกเป็นทอยนะตอนนี้เราก็สามารถตัวเลนหนึ่งหนึ่งได้แล้วนะครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจับสวยเพื่อนยิงยิงยิง ไงไง ยิงยิงนะครับยิงนะครับ เฮ้ยทำเมื่อกี้เฮ้ย ยิงครับผมยิงครับยิงยับยิงยับยิงยับตายไปยิงยิง object object คาเฟ่เพื่อนโอ้โหคาเฟ่นี่แหละนี่แหละผลลัพธ์ของการให้คลิปป่าเพื่อน <laughs> คือแบบว่าคาเฟ่นี่ตัดทรัพยากรเราไปเยอะมากเลยนะ แบบตัดชนิดที่แบบว่าผมเนี่ย กะแบบกะให้ผมเนี่ยแบบว่าแบกไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่า ก็เป็นผลดีนะ เพราะว่าคาเฟนี่เขาก็จ่าย damage ได้ดีนะครับ ตายไป นะ โอเค ก็เป็นชัยชนะที่เรียบง่ายนะครับ แต่ว่า นี่ก็เป็นสิ่งที่ หลายๆคนทำไม่ได้นะครับผม เวลาทุกคนเล่นเนี่ยผมจะสังเกตเนี่ยเรื่อง wave เรื่องการหาเงินเนี่ยจะเป็นปัญหามากนะครับ แล้วก็การเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยรัดกุมนะ ไม่ค่อยสนใจเรื่องหญ้านะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเดินเวลาจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องคิดดีๆนะครับ เดินดีๆนะว่าคิดอะเออเดินไปอย่างเงี้ยนะมันปลอดภัยไหมมันมีใครดักหรือเปล่าลายเราสวยไหมนะครับ เวลาเล่นป่าเนี่ย timing เราก็ต้องสวยนะ เราจะ tag อะไรเนี่ยเราก็ต้องระวังนิดนึงด้วยนะครับ ไม่ใช่เราจะเสนอหน้าไป tag เนี่ยเราก็ <laughs> ตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่อยากจะขึ้น Supreme หรือว่า rank สูงๆเนี่ยก็พยายามเล่นเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับ ใครที่เล่นแล้วเก็บรายละเอียดได้มากที่สุดเนี่ยคนนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นนะครับผม แน่นอนว่าต้องบวกกับ skill play ด้วยนะ ใครที่มี skill play กับไอรายละเอียดเยอะเนี่ยก็จะเก่งนะ กลายเป็นคนที่น่ากลัวมากนะครับ โอเค เกมนี้ก็จบไปที่อันดับที่สี่นะครับ แต่ผมก็ไม่เสียใจนะ เพราะว่าถึงผมจะอยู่อันดับที่สี่อันดับที่ห้าอันดับอะไรก็ช่างนะครับ แต่ถ้าได้ดาวเนี่ยผมก็โอเคแล้วนะครับมันก็ ไม่อะไรมากนะ ก็ทำ damage ไป สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ น้อยจังวะ <laughs> ต้นเกมเนี่ยพลาดนะครับ ก็เลยแบบเราก็เลยไม่ได้โชว์เลยนะ เพราะว่าเราพลาดต้นเกมเราไม่ได้ snowball นะครับ เราก็ตามปกติไปเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เกมนี้นะก็เป็น rank ระดับ หกสิบ ดาวนะทุกคนมันก็จะยากๆหน่อยนะครับ ทีมเราก็จะเล่นเป็นงานกันนิดนึงนะครับผม โอเคไปทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ